ดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอังคารแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ยังมาพบกับใครคะ กับครูจ๋าเช่นเคยนะคะ เด็กๆ ใช่ครูจ๋าไหมเนี่ย คิดถึงกันบ้างไหม วันนี้วันอังคารแล้วนะคะ คุณครูจะมาสอนอะไรกับเด็กๆนะ วันนี้คุณครูยังอยู่กับน้ำอยู่เลย วันจันทร์ก็ยังอยู่กับน้ำนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องน้ำหนักของน้ำค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าน้ำที่เราเห็นมีลักษณะอย่างไร มันเป็นยังไงนะคะ น้ำที่เราเห็นเนี่ยมันมีโมเลกุลเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ที่มาซับซ้อนกันนะคะทำให้น้ำมีน้ำหนัก กดทับลงด้านล่าง เด็กๆลองคิดตามคุณครูนะคะ น้ำยิ่งลึกมาก ยิ่งมีแรงกดทับมาก ซึ่งวันนี้ครูจ๋าจะพาเด็กๆทดลองง่ายๆนะคะ เด็กๆคนไหน ทดลองได้ คุณครูก็อยากจะให้ทดลองทุกคนเลยนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องเตรียมคือ น้ำค่ะ เพราะอะไรยังอยู่กับน้ำนะคะ อย่างที่สองก็คือ ขวดอันใหญ่นะคะ ขวดน้ำเปล่าอันใหญ่ แล้วก็หมุดนะคะ หมุดหรือเข็มหมุดนะคะ เด็กๆ แล้วก็อะไรคะ แล้วก็อะไรคะ กระดาษกาว แล้วก็ผ้าแห้งค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูตามครูจ๋าเลยนะคะ ครูจ๋าจะสาธิตให้เด็กๆก่อน ดูก่อนนะคะว่า น้ำหนักของน้ำมันเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เอาหมุด หรือเข็มหมุดนะคะ มาเจาะรู เจาะตรงไหนคะ เจาะสองรูนะคะ แต่ถ้าของใครมีกระดาษอันนี้ จะเอาออกก็ได้นะคะ เด็กๆ กระดาษที่ติดอยู่จะได้มองชัด ถ้าเด็กๆมองไม่ชัดเดี๋ยวครูจ๋าเจาะบนอันนึงนะคะ บนอันนึงนะคะ เนี่ยเจาะ เจาะบนอันนึง เด็กๆคะก่อนที่เด็กๆจะเจาะรูขวดใหญ่ของเรานะคะ เด็กๆ เด็กๆ เอาปากกาเคมี มาเขียนไว้รูที่หนึ่งให้อยู่ด้านบนนะคะ เด็กๆ นี่ครูจ๋าจะตรงนี้นะคะ ที่หนึ่งรูที่หนึ่งเดี๋ยวครูจ๋าจะเจาะตรงนี้นะคะอ่ะด้านล่างก็จะเป็นรูที่ สองนะคะ เด็กๆ รูที่สองนะคะ เดี๋ยวครูจ๋าจะเจาะตรงนี้ นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ววางไว้แล้วก็ให้เจาะรูเลยค่ะ แล้วก็เตรียมนะคะ ทำรูใหญ่ๆนะคะเด็กๆถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวครูจ๋าจะเอา ตะปูเจาะเลยนะคะเด็กๆให้มันเป็นรู เลยนะคะ อ่าเจาะพร้อมหรือยังรูที่หนึ่งเจาะแล้วทีนี้ก็มารูที่สอง อ่ารูที่สองครูจ๋าก็ใช้ตะปูเจาะแล้วนะคะเด็กๆใช้ตะปู ดีๆให้ผู้ปกครองนะคะเจาะรูให้เด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เมื่อเด็กๆเจาะเสร็จแล้ว เมื่อเด็กๆเจาะเสร็จแล้ว
หนึ่งสองสาม
เมื่อเด็กๆให้ผู้ปกครองเจาะให้สองรูแล้วนะคะทีนี้ กระดาษค่ะเด็กๆกระดาษกาวเด็กๆเอามาปิดไว้ก่อนนะคะ อ่าปิดไว้ก่อนนะคะเด็กๆปิดไว้รูที่หนึ่งอ่า เด็กๆก็ปิดไว้ รูที่ สองนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆมาสังเกตนะคะว่า น้ำ จะไหล แรงรูที่หนึ่งหรือรูที่สองนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราใส่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำใส่ไปพร้อมๆกันกับครูจ๋าเลยนะคะเด็กๆอ่า เทไปใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งเปิดนะคะ อย่าเพิ่งเปิดรู ของของอะไรคะ ของน้ำนะคะ เด็กๆใส่น้ำให้เต็มให้เลยรูที่หนึ่งเลยนะคะเด็กๆ ให้เต็มขวดเลยนะคะเด็กๆอันนี้ยังไม่เต็มนะคะ ยังไม่เต็มก็ให้เด็กๆทำให้เต็มเลยนะคะให้ผู้ปกครองนะคะช่วยช่วยอยู่ดูอะไรคะเด็กๆช่วยอยู่ดูเวลาเด็กๆทดลองนะคะ อ่า ให้เต็มเลยนะคะเด็กๆ เต็มหรือยังคะ อ่าเต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วนะคะแล้วก็ปิดฝาให้อะไรคะ ค้างไว้ เดี๋ยวนะ
อุ้ยพี่โอเค
หนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ปิดรูที่หนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ค่อยหยุดเด้อค้างเด้อ
ค่ะโอ้ยมันขึ้น
อ่ะ อ่ะเด็กๆก็ปิดนะคะเมื่อเด็กๆปิด
ทำไมน้ำมันไม่ไหลออก พี่ทำไมเราทดลองน้ำมันไม่ไหลออกอะ
เออมันเป็นห่าอะไรเนี่ย
มัน
มันจะไหลตรงไหนอ่านะคะแล้วก็ปิดไว้นะคะเด็กๆเช็ด เนี่ยเห็นไหมคะเกิดความแรงดันของน้ำนะคะ นี่ไหมน้ำมันออกออกแล้วเนี่ยน้ำมันออก
อืม
นี่มันจะต้องพุ่งออกอย่างนี้ อ่านะ
อืมโอเค
ไม่ต้องดูมือพี่นะ น้ำก็จะไหลออกนะคะแล้วก็ปิดนะคะเด็กๆทีนี้ ปิดนะคะ ปิดไว้ปิดรูที่หนึ่งไว้ค่ะเด็กๆปึ๊บปิดรูที่หนึ่งไว้นะคะ ก็มาเปิดขวดรูที่สองนะคะเด็กๆเด็กๆก็มาเปิดรูที่สองนะคะ
ต้องปิดให้สนิท
นี่เห็นไหมคะ
นี่เห็นไหม
นะ
แรง
อุ้ยพี่
แรงดันเป็นยังไงคะ
หนึ่งเสร็จแล้วก็ปิดรูที่หนึ่งแล้วก็ค่
แรงดันจากด้านบนนะคะจะมาสู่
อยหยุดแล้วค้างเลย
โอ้ยมันคือ
อ่ะ
รูที่สอง
อ่ะเด็กๆก็ปิดนะคะ
รูที่สองน้ำจะไหลแรงมากกว่ารูที่
เมื่อเด็กๆปิด
ทำไมน้ำมันไม่ไหลออก
หนึ่ง แล้วเด็กๆทดลองเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ทำไมเราทดลองน้ำมันไม่ไหลออกอะ
สำหรับ วันนี้การทดลองเรื่อง
เออมัน
น้ำ
มัน
จะบ้าอะไรเนี่ย
หนักของน้ำ
มันจะไหลตรงไหน
รูที่หนึ่งจะไหลแรงไหมคะเด็ก
อ่า นะคะแล้วก็ปิดไว้นะคะเด็กๆเช็ด
ๆไม่ไหลแรงเท่ารูที่สองนะคะ
เห็นไหมคะเกิดความแรงดันของน้ำนะคะ
รูที่สองจะไหลแรงมากกว่า
นี่เห็นไหมน้ำมันออก
สำหรับการทดลองเกี่ยวกับน้ำหนักของ
ออกแล้วเนี่ย น้ำมันออก
อืม
น้ำวันนี้
นี่มันจะต้องพุ่งออกอย่างนี้
เด็กๆได้ผลยังไง
อ่านะ
เด็กๆส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ
ไม่ต้องดูมือพี่นะ น้ำก็จะไหลออกนะคะแล้วก็ปิดนะคะเด็กๆทีนี้
สำหรับการทดลอง หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้เกี่ยวกับน้ำหนักของน้ำวันนี้นะคะเด็กๆเด็กๆก็ได้ทดลองเสร็จแล้ว
ปิดนะคะ ปิดไว้ปิดรูที่หนึ่งไว้ค่ะเด็กๆปึ๊บปิดรูที่หนึ่งไว้นะคะ
เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูแววจะสอนให้เด็กๆทำอะไรอีก
ก็มาเปิดขวดรูที่สองนะคะเด็กๆเด็กๆก็มาเปิดรูที่สองนะคะ
เด็กๆ เอาแบบเสริมประสบการณ์ใบงานแบบเสริมประสบการณ์ขึ้นมาตามคุณครูก่อนนะคะ
นี่เห็นไหมคะ แรง
แล้วเดี๋ยวเรามาตามอีกว่าคุณครูแวว
แรงดันเป็นยังไงคะ แรงดันจากด้านบนนะคะจะมาสู่
จะสอนอะไรเด็กๆในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ
รูที่สอง รูที่สองน้ำจะไหลแรง
สำหรับคลิปนี้ครูจ๋าลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มากกว่ารูที่หนึ่ง แล้วเด็กๆทดลองเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้การทดลองเรื่อง
น้ำหนักของน้ำ รูที่หนึ่งจะไหลแรงไหมคะเด็กๆ ไม่ไหลแรงเท่ารูที่สองนะคะรูที่สองจะไหลแรงมากกว่า สำหรับการทดลองเกี่ยวกับน้ำหนักของน้ำวันนี้เด็กๆได้ผลยังไง เด็กๆส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับการทดลอง หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้เกี่ยวกับน้ำหนักของน้ำวันนี้นะคะเด็กๆเด็กๆก็ได้ทดลองเสร็จแล้ว เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูแววจะสอนให้เด็กๆทำอะไรอีก เด็กๆเอาแบบเสริมประสบใบงานแบบเสริมประสบการณ์ขึ้นมาตามคุณครูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตามอีกว่าคุณครูแววจะสอนอะไรเด็กๆในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูจ๋าลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ